ริ้วทองมาแล้วจ้า นี่ยำก็แต่งเล่นๆนะคะ อาจจะไม่เหมือนเป๊ะเนาะ ยังไงก็ไปดูกันเนาะว่ายำทำยังไงค่ะ
อะค่ะวันนี้มาแต่งหน้าเล่นๆกันเนาะจะแต่งเป็นริ้วทองนะคะ ก็เอาลุคที่แบบเป็นผีเลยนะ ซึ่งเรามาเตรียมผิวหน้ากันนี่ก็หน้าสดเนาะยำก็ลงกันแดดไว้แล้วนะคะ วันนี้ลงกันแดดตัวนี้ของ Cathy Doll นะคะ แล้วก็ลง primer ไปแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะของคอลเลกชันนะคะ ต่อมาผิวหน้านะคะ คือต้องการให้หน้าเนี่ยดูขาวและดูเนียนโบ๊ะที่สุดนะคะ วันนี้ยำก็เลยจะใช้เจ้าตัวนี้เลยนะคะ เป็น Cushion BB นะอ่ะลงเลยนะ ตัวนี้จะแบบว่าให้ความเนียนแล้วก็ขาวโบ๊ะ DGG เลยนะคะ เราก็ตอบโจทย์กับลุคนี้มากเลยนะ ก็ค่อยๆทัชลงไปเลยนะคะ ใครอยากจะใช้รองพื้นก็ได้นะ แต่ว่ายังอยากใช้ตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันเร็วดีและอย่างหนึ่งคือมันให้ความแบบ ความขาวดีนะคะ ใครอยากหน้าขาวก็ให้เลือกรองพื้นหรือว่าเลือกเจ้าตัว CCBB เนี่ยให้ขาวก็หน้านะ มันจะได้เหมือนลุคริ้วทองนะคะ ก็ค่อยๆแทบๆนะคะ ทั่วหน้าเลยให้มีความเนียนที่สุดนะคะ แทบไปเรื่อยๆเลย
ที่ยังรอเพราะรักรักจนสุดแสนรอเพราะแค้นแค้นจนสุดใจ เธอรู้ไหมฉันรอจนใจ
ค่ะนี้ก็ลงเรียบร้อยทั่วหน้าแล้วเห็นไหมคะว่าเนียนแล้วก็ปกปิดรอยได้ดีเลยเห็นไหมลุคนี้ยังจะไม่ใช้คอนซีลเลอร์เพิ่มแล้วนะคะ เพราะว่าอันนี้มันแบบค่อนข้างที่จะปิดดีมากแล้วนะคะ คือไม่มีรอยอะไรเลยที่ยังต้องการปิดแล้ว เพราะว่าใต้ตาเนี่ยยังก็ใช้เขาปิดไปเลยนะ มันเลยทำให้แบบดูสว่างไสวเท่ากันแล้วนะจ๊ะสำหรับผิวหน้าแล้วก็อย่าลืมคอด้วยนะคะ โอเคสำหรับคนที่หน้าแบบว่าแห้งหน่อยนะ ก็ไม่ต้องลงแป้งแล้วนะคะ คือจบได้เลยนะคะ แต่ว่าแยมเนี่ยเป็นคนผิวผสมเนาะก็เลยเดี๋ยวจะลงแป้งพับนะคะ แป้งพับแบบเป็นแป้งผสมรองพื้นเนาะ บริเวณที่มันง่ายนะคะ ด้วยการใช้แปรงนะคะ แตะลงไป
แต่เธอ
ลูกนี้หน้าเราจะเนียนมาก
สักวันที่เรา มาเจอ
ก็บริเวณนี้ก็เบาๆ
ตลอดไป
เสร็จแล้วนะคะสำหรับผิวหน้าเนาะก็ขาวเนียนเป็นริ้วทองแล้ว อ่ะต่อมาก็มาเขียนคิ้วกันนะคะ จากลุคที่ให้ดูนะ ก็คิ้วปกติเลยนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเขียนคิ้วกันตามอัธยาศัยนะคะ คิ้วก็ไม่ต้องอ่อนมากนะ เอาแบบว่าให้มันแบบเข้มหน่อยนะคะ
สัญญา ไม่ว่าจะนานแค่ไหน จะให้เธอชดใช้ในสิ่งที่ทำ ที่ยังรอเพราะรักรักจนสุด
แต่งตากันต่อเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะลงตัวนี้นะคะ เป็น stick นะคะ เป็น eyeshadow stick ของ W7 นะ สีอะไรอะเดี๋ยวแป๊บนึง สี Coffee นะ เป็นสีแบบว่า เพราะว่า เปลือกตาริ้วทองนางก็ มีสีอ่อนๆเบาๆอยู่ แต่ว่าเขาจะมาเน้นที่การเขียนขอบตานะคะ อ่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะใช้สีทองนะคะ เพราะว่าเปลือกตาริ้วเขาจะดูเป็นทองๆหน่อยก็คือ ประมาณนี้นะคะ น้ำตาลทองๆเนาะ เราก็แตะลงไปเลย ทั่วเปลือกตาเลย ต่อมานะคะจะใช้สีเบจอ่อนแบบมี shimmer หน่อยเนาะ ก็ยำจะใช้สีประมาณนี้นะคะ แตะเฉพาะบริเวณหัวตาเนาะ คือดูจากในรูปแล้วมันจะมีความแบบ สว่างตรงนี้นิดนึงนะคะ เราก็แตะแค่นี้พอ แล้วก็เดี๋ยวเราจะคัดเบ้าเนาะแบบนี้นะคะ เบาๆด้วยสีนี้นะ เป็นสีน้ำตาลเนื้อด้านนะคะ
อยู่เคียงใจ ไม่ยอมให้พราก
แตะเบาๆแล้วก็ เบลนเลยค่ะ
ในความอ้างว้าง ต้องทนรักเพียงไหน
แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใต้โหนกคิ้วเราจะฟาดสีขาวนะคะ เพราะว่าจากในลุคแล้วเขาใช้สีขาวเลย ก็พาเลตสีขาวนะ อันไหนก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็เก็บเลยตรงใต้โหนกคิ้วเนี่ย อย่างเงี้ยเลยนะจ๊ะ เหมือนเลยนะจ๊ะ เสร็จแล้วใต้โหนกคิ้ว เดี๋ยวมาเก็บขอบตาล่างกันนะคะ ด้วยน้ำตาลเข้มนะคะ แบบไม่มี shimmer นะคะ เป็นเนื้อ matte เลย กรีดเบาๆนะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีสีแดงเบาๆแบบแดงเลือดๆหน่อย เดี๋ยวไปหาก่อน โอเคค่ะ หาสีแดงไม่ได้นะคะ ก็เลยไป adapt เอาลิปสติกมาใช้แทนนะ ยำก็เลยเอา Kiss Me นะคะ สีแดงเบอร์ 6 ของยำเนี่ย แต่งตาแทนในการใช้อายแชโดว์สีแดงมันหาไม่ได้เนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ มันใช้แทนกันได้ลองทาแล้ว รอดอยู่นะ ก็ใช้แปรงหัวตัดเนี่ยนะคะ แตะ ตัวเนื้อลิปเลยเนาะ เสร็จแล้วก็เอาไปแตะกับทิชชู่1รอบนะ เสร็จแล้วก็ปาดลงไปเลย เฮ้ย เลิศอยู่นะ เริ่มกลัวตัวเอง ก็แดงได้ใจอยู่ เรามากรีดอายกันนะคะ ก็คีย์สำคัญเลยก็คือการวิงหัวตาให้แหลมแบบนี้นะคะ ก็จะเหมือนในลุคเลยนะ ก็ควรจะเลือกอายไลเนอร์ที่เส้นดำเขียนแล้วมันติดเลยนะ
ให้ยอมลารักนั้นฉันทนไม่ไหว ให้ยอมอภัยฉันทำไม่ได้ ทั้งรักทั้งเจ็บ ถึงแม้ตัวตาย ฉันก็จะ กำไลมา เวลาจับใจ
กรีด eye เสร็จแล้วก็ดูแบบใกล้จะ finish look ละนะคะก็สำหรับอายไลเนอร์ตัวนี้เนาะมีคนถามมาเยอะนะคะอยากได้เพราะเส้นมันดำดีแล้วก็ดูเขียนง่ายมันจริงนะคะก็มันหมดไปนานแล้วแหละแล้วที่ยังก็บอกไม่มีมาแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวยังใกล้จะบินแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปตามหามาให้ก็ยังไงเดี๋ยวรอดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวมีของมาเพิ่มแน่นอนนะคะสำหรับอายไลเนอร์ตัวนี้นะคะเส้นดำคมกริบก็รอติดตามกันดูเนาะเนี่ยเขียนเสร็จแล้วโอ้โหเขียนง่ายมากแป๊บเดียวเสร็จเลยนะจ๊ะเส้นดำเวอร์ ก็ไปติดขนตามานะใครจะติดเบอร์อะไรก็พยายามเอาให้มันไม่ใหญ่มากนะก็วันนี้ยังใช้เบอร์ BT01 นะคะของบอกต่อนะตัวนี้จะเป็นแบบ ขายแยกเป็นกล่องแบบนี้นะคะเพราะว่าขนเขาจะค่อนข้างนิ่มติดสบายตาดีเนาะก็ ยังติดเบอร์นี้นะจ๊ะเสร็จแล้วก็มาปัดขนตาล่างด้วยนะคะด้วยมาสคาร่า
แค่ไหน จะให้เธอชดใช้ในสิ่งที่ทำ
เสร็จแล้วก็มาเซตเก็บรายละเอียดทุกอย่างอีกทีด้วยแป้งเนาะเพราะว่ามันจะได้ดูเนียบๆนะคะในลุคหน้าเขาจะดูแบบ เนียนได้อีกนะจ๊ะเราก็ต้องตามน้ำนะคะ
เธอรู้ไหมฉันรอจนใจสลาย ให้ยอมลารักนั้นฉันทนไม่ไหว ให้ยอมอภัยฉันทำไม่ได้ ทั้งรักทั้งเจ็บ ถึงแม้
ขาวเนียบได้ใจมาก วันนี้จะไม่ปัดแก้มนะแต่ว่าจะ shading ให้มันชัด เฉพาะบริเวณตรงนี้นะคะ พอดีว่าที่บ้านไม่มีที่ปัดแก้มสีแดง ในลุคเขาจะแบบปัดเฉพาะตรงนี้ค่ะสีแดงเนาะแต่ยังไม่มียำก็เลยใช้ shading เอานะคะ shading เยอะๆให้มันดูแบบ ดูตอบ
จาก
ๆแล้วก็ adapt เอานะคะ อะไรไม่มีก็ไม่เป็นไรเนาะ
นับวัน กลับมาพบเจ้าของใจ ขอสัญญา
เฉพาะตรงนี้อย่างเดียวเลยเห็นปะ
ว่าฉันจะกอดเธอไว้อยู่เคียงใจ
ก็จะคล้ายๆแล้ว
ไม่ยอมให้พรากจากกัน ในความอ้าง
สุดท้ายแล้วก็มาทาลิปกันนะคะเป็น unfinished look เลยก็จะใช้ลิปของ NYX นะคะรุ่นนี้มีคนถามเยอะว่ามันคือเบอร์อะไรชื่ออะไรนะยังอ่านชื่อไม่ออกนะ Transylvania หรือเปล่า Transylvania นะ ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษนะคะ Transylvania นะคะเบอร์ SMLC 21นะคะลิปของ NYX นะแท่งมันก็จะเป็นสีนี้นะคะรู้สึกจะเป็นสีใหม่ของเขาแล้วก็มันมีแค่เข้มๆเนี่ยมีแค่สีเดียวนะ ก็สีจะเป็นคล้ายๆในลุคที่สุดแล้วนะคะ
รักนั้นฉันทนไม่ไหวให้ยอมอภัยฉันทำไม่ได้ ทั้งรักทั้งเจ็บ ถึงแม้ตัวตายยังรอเพราะรักรักจนสุดแสนรอเพราะแค้นแค้นจนสุดใจ
เสร็จแล้วนะคะสำหรับริ้วทองในลุคนี้
รอจนใจสลาย
กลัวตัวเองว่ะ ต้องทำตาเศร้าๆด้วยนะ คุณดิเรก เสียดายว่าผมเราสั้นกว่าเขา นะคะ ผมแดงไปด้วย ก็ ทำให้ดูนะคะ อาจจะไม่แบบ profesh มากเนาะก็สนุกสนุกนะจ๊ะ ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย